พี่โก้ขึ้นมาเชียงใหม่ประมาณ 2 อาทิตย์เศษๆแล้วนะครับ ซึ่งภารกิจรอบนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือการมาทดสอบเลนส์ชุดใหม่ของฟูจินะครับ ได้แก่ตัว 33 f1.4 23 f1.4 แล้วก็ 18 f1.4 ซึ่งทำรีวิวไปแล้วนะครับ ซึ่งตัว 33 กับ 23 เนี่ยพี่โก้ทดสอบ test charge แล้วก็ด้านเทคนิคต่างๆ ไปในตอนที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราเลยจะไปใช้งานภาคสนามกัน ซึ่งพี่โกก็ได้ขึ้นดอยไปทดสอบมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องเลนส์เนี่ยว่าแต่ละตัวเนี่ยสรุปแล้วมันใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ ในรีวิวนี้เนี่ยพี่โก๊ะเป็นคนถ่ายวิดีโอเองนะครับ โดยใช้ตัว X-T4 กับเลนส์ใหม่ทั้ง 3 ตัว เป็น F-Log แล้วเอามาเกรดสีอีกทีหนึ่ง โดยจะบอกว่าแต่ละฟุตเนี่ยถ่ายด้วยเลนส์ตัวไหนนะครับ ใช้สลับไปสลับมาแล้วแต่ซีนที่ต้องการ โฟกัสโดยใช้ระบบ AFC นะครับ แล้วก็ตั้ง AFC Custom Setting ให้เหมาะกับซีนที่ต้องการ ในบางซีนเนี่ยจะคุมจุดโฟกัสเองโดยการแตะเลือกที่ทัชสกรีน ส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยมีแค่ใช้ Haida Variable ND ในการคุมแสงนะครับ แล้วก็ gimbal ใช้ Zhiyun Weebill 2สุดท้ายเราจะสรุปการใช้เลนส์ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอกันนะครับ ที่แรกเราจะไปที่วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่แตง ห่างจากตัวเมืองประมาณ 52 กิโลเมตร วันนี้ผมโชคร้ายนิดหน่อยที่มีเมฆที่เส้นขอบฟ้านะครับ เลยไม่ได้ฟ้าระเบิดตอนเช้า พี่โก้มาวัดบ้านเด่นเนี่ยครั้งแรกเลย ตื่นตาตื่นใจมากนะครับกะว่าเดือนสักพฤษภาหรือเมษาอะไรเงี้ยให้มีฝนลงมาก่อน แล้วก็จะกลับมาใหม่นะครับ เลนส์ Fujinon XF รุ่นใหม่เนี่ยทั้ง 18 23 33 นะครับ มันจะเน้นเรื่องคุณภาพ optic และก็การโฟกัส ดังนั้นในวิดีโอรีวิวชุดนี้เนี่ยอยากให้สังเกตทั้งเรื่องรายละเอียด ความคม ความคลาดสี การโฟกัสนะครับ ที่ดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลยกับเลนส์รุ่นเก่านะครับ โดยเฉพาะที่ช่องรับแสงกว้าง อยากให้สังเกตอาการ focus hunting ที่แทบจะหาไม่เจอเลยนะฮะยกเว้นว่าจุดโฟกัสมันไปเจอพื้นเรียบขนาดใหญ่ อันนั้นมันก็จะพยายามหาโฟกัสทำให้เกิดอาการเด้งหน้าเด้งหลังนะครับ แต่ถ้ามีรายละเอียดในภาพเนี่ยไม่มีอาการ focus hunting เลย เวลาใช้ร่วมกับ Face Detection จับที่ตานิ่งกริบ เวลาถ่ายภาพที่เนี่ยต้องเน้นรายละเอียดมากๆนะครับ ภาพจะดูอลังการ องค์พระนี่สร้างได้ละเอียดมากนะครับ ไม่ว่าจะพระไม้พระปูนหรือพระที่เป็นงานโลหะนะครับ แบบงานละเอียดอลังการมาก เวลาเอาเลนส์ XF 23 mm f1.4 Mark II มาถ่ายวิดีโอเนี่ย จะเห็นว่าการโฟกัสเนี่ยมันไล่จากหน้าไปหลังได้ดีมากนะครับ โฟกัสต่อเนื่อง เวลาที่มีการเดินนะครับ เดินตาม มีการ pan เปลี่ยนจุดโฟกัสจากใกล้ไปไกลเนี่ยมันจะเนียนมาก ไม่เกิดอาการกระตุกเป็น step feeling แบบเหมือนใช้มือหมุนเลยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติข้อนี้มันมาจากการใช้ linear motor ซึ่งทำให้ได้ทั้งความเร็ว ความแม่นยำ แล้วก็ความนุ่มนวล เวลาเปลี่ยนระยะเข้าออกนะครับ โฟกัสตามทันแม่นยำ แล้วก็ไม่กระตุก งานไม้บางส่วนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแกะมือหรือใช้ CNC นะครับ เพราะมันดูเนียนแล้วก็แม่นยำมากนะครับ การละลายฉากหลังของ XF 23 f1.4 Mark II เนี่ยหายห่วงมากนะครับ พอเลนส์ดีขึ้นเนี่ยมันทำให้เราใช้ช่องรับแสงกว้างมากๆในการละลายฉากหลังได้เลย แต่ว่า Depth of Field มันไม่ได้บางจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเป็น APS-C คือมันจะได้ feeling ฉากหลังละลายนัวๆ แต่ยังมีความคมชัดชัดเจนนะครับ Depth of Field ยังพอนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น character ที่ดีมากของ XF 23 f1.4 ตัว Mark II เสานะครับจะเป็นไม้สักทั้งต้นเลยนะครับ หุ้มด้วยแผ่นโลหะเป็นลวดลายสวยงามมาก ไม้ที่นี่ชิ้นใหญ่มากไม่ได้เอาแบบไม้เล็กๆเล็กๆมาแปะรวมกันนะครับ วัดบ้านเด่นเนี่ยสร้างได้ประณีตอลังการมากนะครับ งบก่อสร้างทั้งวัดสงสัยมีแต่พันล้านแน่ๆ แต่ว่าวัดเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ ด้านในไม่ระเกะระกะแบบพุทธพาณิชย์ที่เต็มไปด้วยตู้บริจาคเครื่องรางของขลังดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมาะกับการถ่ายภาพมากๆ ช่วงด้านในตรงนี้แสงค่อนข้างน้อย แต่ว่ายังใช้ระบบ AFC ทำงานได้สบายนะครับ รุ่นเก่าเนี่ยทำงานได้แต่ว่าโฟกัสมันจะไม่ลื่นไหลนะครับ ภาพมันจะไม่คมเท่านี้ สัตว์ในวรรณคดีก็จะเป็นรูปปั้นปูนด้วยนะครับ ใครรู้เรื่องพวกศิลปะวัฒนธรรมผมว่ามาเดินชมที่เนี่ยเพลินตาเพลินใจนะครับ ถ่ายภาพก็เพลินมากเพราะว่าวัดมันสวยแล้วไม่รกรุงรังนะครับ งานปูนของวัดบ้านเด่นเนี่ยจะทาสีแล้วเคลือบเงาอีกทีนะครับ มันจะดูเหมือนทำจากกระเบื้องเคลือบงานละเอียดมากแล้วก็ไม่มีตะไคร่น้ำเกาะเลยนะครับ แม้จะเพิ่งผ่านหน้าฝนมา งานไม้แกะสลักได้สวยมาก อาจจะไม่ละเอียดยิบๆเมื่อมองใกล้ๆนะครับ แต่ไม่หยาบแล้วก็สวยงามมากเมื่อมองจากระยะห่างสักนิดหน่อยนะครับ วัดก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แสงก็จะสวยทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการถ่ายภาพด้านนอก เวลาช่วงกลางวันนะครับ แดดไม่สวยแล้วก็เดินไปถ่ายภาพด้านในอาคารกัน พญานาคแต่ละตัวก็จะไม่ซ้ำกันเลยฮะทุกตัวจะเป็นลักษณะมกราคายนาคนะครับตอนแรกผมนึกว่ามังกรกินพญานาคนะครับแต่ไม่ใช่ ที่แหล่งกำเนิดแสงจะมี flicker อยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าไฟบ้านเนี่ยเป็นปัญหามากแบบหลอดแต่ละยี่ห้อมันความถี่ไม่เท่ากันนะครับพอเราปรับ shutter speed ตรงนั้นหาย flicker ตรงนี้มาโผล่แทนอะไรเงี้ยเรายิ่งต้องคุม motion blur ด้วยนี่แก้ flicker ยากมาก มุมภาพของเลนส์23 อาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับแต่เหมาะกับการถ่ายวิดีโอรวมทั้งถ่ายภาพเดินทางมากๆยังสามารถเห็นฉากหลังกว้างได้เรื่องราวได้รายละเอียดของสถานที่แต่ยังได้ฉากหลังละลายตัวแบบเด่นนะครับรวมถึง bokeh วิ้งวิ้งด้านหลังด้วยเลนส์23เนี่ยก็เลยเป็นเลนส์ที่พี่โก้ใช้เยอะที่สุดเลยนะครับในงานวิดีโอ วิดีโอที่ถ่ายระยะไกลเนี่ยต้องการรายละเอียดคมชัดก็ตอบสนองได้ดีมากๆนะครับไม่ต้องหรี่ช่องรับแสงแคบก็ได้ภาพคมชัดนะครับเปิดกว้างสุดยังคมเลยนะฮะถ้าไม่มีปัญหาเรื่อง depth of field ด้านบนจะเป็นพระธาตุจำลองนะครับมีพระธาตุลำปางหลวงกับพระธาตุพนมนะครับ ทำได้สวยมากไม่รู้ว่าสวยกว่าองค์จริงหรือเปล่า ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือพระนอนองค์ใหญ่เนี่ยสวยมากนะครับจีวรจะเป็นแผ่นโลหะสีทองขึ้นลายนะนานๆจะเห็นพระนอนสวยขนาดนี้สักที พอเข้าที่แสงน้อยเนี่ยผมจะไม่ใช้ฟิลเตอร์ ND ละเปิดช่องรับแสงกว้างนะครับจะได้ภาพเนียนโฟกัสยังดีมากอยู่เวลาเข้าที่แสงน้อยก็อย่าลืมถอด ND ด้วยนะครับ ตรงองค์พระนอนเนี่ยยังติดใจมากๆนะครับว่า จะถ่ายยังไงให้สวยนะ ถ้ามีแบบสปอตไลท์ส่องมาจากด้านบนนะครับแล้วก็ถ่ายในช่วงโพเพลเนี่ยผมว่าต้องสวยมากๆแน่นะครับเอา ultra wide มาถ่าย ให้แสงเข้าทางหน้าต่างนะครับแบบแสงเป็นลำๆหน่อยเนี้ย ตรงจีวรพระนี่ก็หงอลัง ขากลับเนี่ยผมแวะวัดป่าดาราภิรมย์นะครับเป็นวัดแนวปูนปั้นที่สวยมากแต่ว่ากำลังปรับปรุงอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอะไร วันต่อมาเราไปแวะที่วัดหลวงขุนวินนะครับจะอยู่ทางที่จะไปดอยอินทนนท์แต่ว่าเลี้ยวเข้าไปทางแม่แตงนะครับมันจะเข้าป่าไปหน่อยรถกระบะเข้าได้แต่หน้าฝนคงต้องใช้ 4 wheel นะครับบรรยากาศเงียบสงบมากนะครับไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงรอบๆก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ทำให้ด้านบนมันจะสว่างและด้านล่างมันจะมืดๆหน่อย มุมถ่ายภาพมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาสำหรับ 23 f1.4 Mark II อันนี้คุม flare ได้ง่ายสบาย วัดจะเป็นไม้สักนะฮะ หลังคาเนี่ยเต็มไปด้วยมอสไลเคนเนี่ยแต่ว่าหน้าฝนเนี่ยต้องแบบชื้นมากๆ หน้าฝนเนี่ยน่ามานอนค้างสัก 2-3 คืนนะครับ รอหมอกลงถ่ายวัดได้สวยอลังการแน่นอน ตรงพญานาคนะครับที่เป็นปูนปั้นเนี่ยตรงนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นบันไดคล้ายๆเกล็ดนาคขึ้นไป แต่ผมว่าจะสวยก็ช่วงหมอกลงแล้วเอาไฟส่องๆหน่อยนะฮะแล้วตรงวัดนะฮะตรงโบสถ์เนี่ย เป็นไม้สักที่สวยมากนะครับ ก็เป็นแกะสลักมีเป็นรูปปั้นเทวดางานละเอียดมากนะครับ คือมันสำคัญตรงมันอยู่กลางป่าด้วยด้วยว่าโอ้ยวัดสวยขนาดนี้มันอยู่กลางป่าแต่เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรไม่ใหญ่โตมากมายนะฮะงานสวย ที่สำคัญมันสงบเงียบฮะมันน่ามาอยู่มาก ซีนย้อนแสงจะเห็นว่าภาพไม่ฟุ้งนะครับ contrast ยังดีมาก ส่วนมืดเนี่ยยังสวยงามแม้ว่าจะใส่ฟิลเตอร์ด้วยก็ตามนะฮะอยากให้ดูที่ขอบวัตถุว่ามันไม่ปรากฏความคลาดสีให้เห็นเลยนะฮะตรงนี้สำคัญมาก หลายครั้งที่แบบดูวิดีโอแล้วแบบโอ้โหภาพนัวสวยงามเลยฮะแต่ว่าโอ้โหภาพคลาดสีมหาศาลมากนะครับ หน้าคนนี่แทบจะเป็น3หน้าซ้อนกันเลยน้ำเงินเขียวแดงนะครับ ความสวยของภาพมันหายไปเยอะเลยเพราะว่าความคลาดสีเนี่ยมันแบบโดดเด้งหลอนมากนะครับ ที่นี่ถ่ายรูปได้ทั้งวันนะไม่มีเบื่อเลยครับ ยิ่งถ้าแสงดีๆมีหมอกหน่อยนะ อลัง จะถ่ายวัดหลวงขุนวินให้สวยนะฮะผมว่าเอาไฟมาส่องหน่อยนะฮะไฟสปอตไลท์หรือไฟLED นะครับแต่ตรงนี้ไม่มีไฟนะฮะต้องติดไฟมาเองรอบๆมันก็จะเป็นต้นไม้นะครับให้แบบเหมือนแสงสาดเข้ามาเนี่ยแบบ เล่นแสงเงาอะผมว่ามันสวยมาก อันนี้เป็นพระที่ แก่จากต้นไม้ต้นเดียวนะครับเป็นขนุนป่า เวลายังเหลือนะครับเดี๋ยวเราแวะไปดอยอินทนนท์สักหน่อยช่วงเที่ยงจะเหมาะกับการถ่ายภาพน้ำตกแม่ยะนะครับเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดของดอยอินทนนท์ เวลาถ่ายน้ำตกแม่ยะเนี่ยถ้าเป็นภาพนิ่งเราจะใช้เลนส์กว้างมากๆนะครับแต่พอเป็นวิดีโอเนี่ยใช้ประมาณ23 หรือไม่เกิน 18 มิลกำลังดีนะครับเพราะว่าเราจะใช้แผ่นกล้องเอานะครับเพื่อเก็บภาพกว้างอย่าง 23 เนี่ยกำลังดีเวลาแพนภาพเพราะขอบมันจะไม่บิดนะครับเวลาแพนดูเป็นธรรมชาติกว่าการใช้ ultra wide ที่เวลาแพนแล้วมันขอบมันจะบิดนะครับ เราแวะน้ำตกแม่กลางนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะเลยลงไปที่โขดหินด้านล่างไม่ได้ มันลื่นและอันตรายเกินไปหน่อย เราจะแวะน้ำตกวชิรธารนะครับ ตรงนี้ละอองน้ำจะเยอะมาก ต้องเอาผ้าคลุมกล้องกันละอองน้ำไว้นะฮะ แต่ว่ากับ XT4 แล้วก็ 23.4 เนี่ย อันนี้สบายมาก เพราะว่ามันเป็น WR อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวแค่นี้สบายมาก แต่ว่าต้องคอยเช็ดหน้าเลนส์ให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ ไม่งั้นถ่ายภาพมามันจะไม่ชัด ภาพมันจะเป็นดวงๆ เป็นหยดน้ำเต็มไปหมด เราไปอ่างกาหลวงซึ่งน่าจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ อ่างกาเนี่ยจะสวยช่วงปลายฤดูฝนนะครับ พวกใบไม้มอสเฟอร์อะไรแค่ต่างๆเนี่ยมันจะเขียวแบบสมบูรณ์เต็มที่เลย ยิ่งช่วงจังหวะแบบหมอกไหลเข้ามาเนี่ยโอ้โหจะสวยสุดๆนะครับ แต่ว่าต้องทนเปียกหน่อยนะ น้ำมันจะหยดลงมาแบบอย่างกับน้ำฝนเลยฮะ โค้ดของเลนส์ 23 mm 1.4 Mark II เนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ซีนย้อนแสงที่เจอแหล่งกำเนิดแสงแรงๆเนี่ยก็ไม่มีแสงฟุ้งหรือภาพหลอนไม่เห็นนะครับยกเว้นแต่ว่าเจอดวงอาทิตย์จางๆอันนี้มี flare ขึ้นมาบ้างแน่นอน เวลาแพนกล้องก็จะเห็นว่าโฟกัสมันไม่มีกระตุกเลย แฉกแสงของเลนส์ 23 1.4 Mark II เนี่ยสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับทำให้เวลาเจอแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยผมชอบเล่นกับแฉกแสงตลอดเลย ตอนนี้นะครับเรามาสรุปเลนส์ตัวแรกกันก่อนนะครับ ก็คือตัว XF 23 f1.4 Mark II ว่าในการใช้งานภาคสนามจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง เลนส์ Fujinon XF 23 mm f1.4 ตัว Mark II นะครับ อย่างที่บอกว่าคุณภาพมันดีขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าจะความคมรายละเอียด ความโดยเฉพาะที่ช่องรับแสงกว้างสุดนะครับ เรื่องของการโฟกัสที่เนียนขึ้นทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอมันทำให้ คุณภาพทุกๆอย่างดีขึ้นหมดเลยนะครับ ด้วยความเป็น 23 เนี่ยเราสามารถที่จะพกติดกล้องนะครับ แล้วก็เดินไปถ่ายรูปที่ไหนต่อไหนอะไรเงี้ยเป็น snap ก็ได้ เอาจริงเอาจังก็ได้ เป็นวิดีโอก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเลนส์แบบอเนกประสงค์นะครับ ลองดูภาพที่เป็นภาพนิ่งนะครับ ผมลองขยาย 100% นะครับ ก็จะเห็นว่าความคมชัดเนี่ยมันทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ที่ 100% ไม่ว่าจะกลางภาพหรือขอบภาพ ลองดู bokeh นะครับที่ 1.4 เนี่ยสังเกต depth มันจะยังไม่ได้บางเกินไปนะครับเนื่องจากเป็น APS-C แล้วก็ได้ฉากหลังที่แบบละลาย ยิ่งขยายจะยิ่งเห็นความเนียนของ bokeh ความละลายของฉากหลังนะครับ ซึ่งกำลังเหมาะนะครับ คือไม่ต้องห่วงว่า จุดที่เราถ่ายภาพเนี่ย มันจะ depth ไม่พออะไรเงี้ย สีสันของเลนส์เนี่ยดีมากนะครับ ผมใช้สีของกล้องนะครับ หลังกล้องเลย เลนส์เหมาะกับแบบถ่ายอะไรก็ได้นะครับ ถ่าย portrait ถ่าย landscape ถ่ายวิดีโอ ใช้เป็นเลนส์มาตรฐานติดกล้องได้เลย ในงาน landscape ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีมุมที่เหมาะสม จุดเด่นของมันเลยเนี่ยคือ เวลาถ่ายรูปในที่แสงน้อยนะครับ ถ่ายแบบ low light เนี่ยมันกริบมากนะครับ แล้วถ่ายดาวเนี่ยอลังมากๆนะครับ ผมพอดีมุมเนี่ยมันลงกับ35พอดี เส้นขอบฟ้าเนี่ยมันมีแสงกวนนะครับ มันไม่ได้เคลียร์ซะทีเดียว พอเอา23 1.4 ถ่ายเนี่ย คือตายังมองไม่ค่อยเห็นดาวนะครับ แต่ว่า 23 เนี่ยเก็บดาวมาแบบได้ดีมาก อลังมาก ที่สำคัญคือมันเปรี้ยนะฮะ เป๊ะตั้งแต่ 1.4 เลย เรื่อง chroma เรื่อง flare อะไรแบบ เรื่องโคม่า เรื่องดาวลากหางอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ คือ perfect มาก ส่วนการถ่ายภาพ landscape นะครับ ก็เนียนมากคือความคมรายละเอียดทุกอย่างได้นะครับ ผมถ่ายอยู่ประมาณ f 5.68 อะไรเงี้ยไม่ได้เปิดเกินนี้นะครับ flare สวยแฉกสวยนะครับ สวยกว่าเดิมเยอะเลย คนที่ชอบแบบแฉกน่าจะชอบ ถ้าสรุปเนี่ยมันเป็นเลนส์ที่ ถ้าคุณคิดว่าจะเอาเลนส์ตัวไหนติดกล้อง แล้วแบบเดินทางเที่ยวเล็กเบา ดีทุกอย่างภาพนิ่งวิดีโอก็ 23 1.4 Mark II ตัวนี้ครับ เปรี้ยมาก เป๊ะมาก เป็น เลนส์ที่คุ้มค่า แล้วก็เป็นที่เลนส์ที่เหมาะสมสำหรับจะเป็นเลนส์ตัวเดียวที่อยู่ในกล้อง นะครับ ราคาสูงกว่าเดิมนิดนึงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่คุณภาพนี่ดีกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวตอนหน้านะครับเราไปขึ้นเขากันละ ไปเที่ยวรอบดอยหลวงเชียงดาวนะครับ โดยใช้เลนส์3ตัวนี้เหมือนเดิม แต่ว่าผมจะสรุปการใช้งานของเลนส์33 f1.4 ซึ่งเป็นพระเอกมากนะครับในการเที่ยวดอยหลวงเชียงดาว ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้รูปสวยกลับมาครับ ตอนนี้ใครที่อยากรู้เรื่อง 23 f1.4 Mark II ก็ได้รู้ข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คงไม่ตกหล่นอะไรแล้ว เดี๋ยวตอนหน้าเราไปดูตัว 33 f1.4 ซึ่งหลายคนเล็งอยู่นะครับ